สวัสดีค่ะ ได้เวลาข่าวน่ารักคิกคักกับนีน่ากันเช่นเคยนะคะ ข่าวแรกของเราวันนี้นีน่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเหมืองเกลือที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ไปพร้อมกับลุงซานต้าด้วยนะคะ ไปเลย
ซานต้าโปแลนด์มาแปลกนะคะคุณขา พาเด็กๆยกขยงมุดลงดินลึกตั้ง สี่ร้อยหกสิบแปด กิโล ไปเที่ยวเหมืองเกลือเก่าแก่ที่สุดเจ้าค่ะ อู้ ยเก๋กูสทั้งสนุกทั้งได้ความรู้เลยนะจ๊ะเนี่ย แต่งานนี้อ้าวตายตาย เห็นกันจะจะลุงซานต้ากับนางฟ้าลื่นไถลพาเพลิน จนลืมเด็กๆเลยนะคะลุงซานต้า
สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ จากยุโรปคราวนี้กลับมาเที่ยวแบบไทยๆกันบ้างดีกว่า เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเปรตที่เชียงใหม่ไปชมเลยค่ะ
เห็นแล้วเกรงกลัวบาปกันไหมล่ะจ๊ะหนูจ๋าโอ้โดโดโดอุทยานดินแดนนรกของวัดแม่แก้ดน้อย เมืองเจียงใหม่ เปิ้ลลงทุนขนาดหุ่นเปรตแต่ละตัวเงี้ยปั้นได้เหมือนคนเป็นๆเลยนะเจ้า นี่ก็เปรตตันหากลับ นั่นก็เปรตเด็กแว้น เปรตยาบ้า อุยตายตาย มี sound effect ด้วยนะเจ้า
อืมดูน่ากลัวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้ชมกันได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปิดท้ายยังเป็นสไตล์แบบไทยๆนะคะ กับกิจกรรมปีนเสาน้ำมันสนุกแค่ไหนชมเลยค่ะ
ลงแขกเกี่ยวข้าวของชาวอบต.บ้านใหญ่เมืองนครนายกปีนี้ อุยตายตายอบต.มีรางวัลมาแจกแต่ให้แลกกับการปีนเสาน้ำมันเนี่ยละจ้ะโอ้โหดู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 พี่เสื้อเทาพี่แกพยายามพยายามกะเอาทั้งเสื้อทั้งเป้ามายัน <laughs> สุดท้ายรางวัลก็ไม่ได้กลับไปเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่รู้จะระบมหรือเปล่านะคะเนี่ย
โอ้ไม่กล้าดูเลยนะคะ มาดูคำคมของเราดีกว่าค่ะ บ้านที่น้ำท่วมขังล้างได้ด้วยน้ำยา แต่จิตที่ทุกข์หนักหนาล้างได้ด้วยน้ำใจ ส่งมาจากคุณชนิสราสืบบุกจังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวของรางวัลดีๆทั้งหมดเหล่านี้จะส่งไปให้คุณถึงบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของนีน่ากับเก็บตกแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ